ครับสวัสดีครับทนายณัฐนะครับวันนี้นะครับมีสาระข้อกฎหมายเกี่ยวกับการเช่าบ้านนะครับมาเล่าให้ฟังว่า ถ้าผู้เช่าบ้านเนี่ยผู้เช่า อสังหาริมทรัพย์คอนโดอพาร์ตเมนต์ทาวน์เฮาส์หรือที่ดินเนี่ย ค้างชำระค่าเช่าเนี่ย ตัวเจ้าของบ้านหรือผู้ให้เช่านะครับ จะล็อกกุญแจบ้านหรือตัดน้ำตัดไฟเนี่ย บ้านที่เช่า ห้องที่เช่าหลังนั้นเนี่ยได้หรือไม่ กฎหมายให้อำนาจไหม สามารถกระทำได้หรือไม่เป็นความผิดทางอาญาหรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบให้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเผยแพร่ความรู้ทางช่องกฎหมายด้วยนะครับ มาเข้าสาระของเราเลยก็คือว่า เมื่อมีการค้างค่าเช่าบ้านหรือ ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์คอนโดทาวน์เฮาส์หรือที่ดินนะครับหรืออาคารหรือว่าอาคารโรงงานโกดังต่างๆเนี่ยแล้วมีการค้างค่าเช่าขึ้นเนี่ย ตัวเจ้าของบ้านเจ้าของโกดังเจ้าของโรงงานผู้ให้เช่าเนี่ยครับ อยู่ๆเนี่ยจะเข้าไปล็อกกุญแจหรือจะปิดกั้นหาวัสดุอุปกรณ์หาไม้หาอะไรก็แล้วแต่หรือเอาโซ่เนี่ย มาปิดล็อกห้องนั้นอาคารหลังนั้นไม่ให้เข้าไปเนี่ยไม่ให้ตัวผู้เช่าเนี่ย เข้าไปเลยเนี่ยเข้าไปอยู่อาศัยข้างในอีกเนี่ยทำได้หรือไม่อย่างไรมีโทษไหม ผมจะแยกเป็น2เรื่องให้ฟังนะคือดูก่อนว่าคุณทำสัญญาเช่ากันไหมครับ ถ้าทำสัญญาเช่ากันไว้เนี่ยแล้วมีข้อตกลงข้อสัญญาระบุเอาไว้ว่า หากตัวผู้เช่าผิดนัดงวดหนึ่งงวดใด ให้อำนาจหรือให้สิทธิ์เจ้าของหรือผู้ให้เช่าเนี่ย ล็อกกุญแจตัดน้ำตัดไฟหรือไม่ให้ผู้เช่าเนี่ยเข้ามาเนี่ย ในบ้านหลังนั้นในห้องหลังนั้นอีกถ้ามีข้อสัญญาระบุเอาไว้คล้ายๆลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวผู้เช่า ตัวผู้ให้เช่าเนี่ย มีอำนาจทำได้ข้อสัญญานั้นบังคับกันได้ระหว่างผู้ให้เช่ากับผู้เช่า ไม่ขัดกับความสงบเรียบร้อยนะ ผู้ให้เช่าหรือเจ้าของบ้านไม่มีความผิดทางอาญาหรือทางแพ่ง ไม่ถือว่าบุกรุกไม่ถือว่าทำลายทรัพย์สินหากมีข้อตกลงข้อความที่ผมกล่าวไว้เนี่ยอยู่ในสัญญาเช่าฉบับนั้น เข้าใจกันนะ แต่ถ้าไม่ทำสัญญาเช่าล่ะครับตกลงกันด้วยปากเปล่าเจรจาพูดคุยกันให้เช่ากัน1ปี2ปีเนี่ยแต่ไม่มีข้อตกลงไม่ทำสัญญาไม่มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรปากเปล่าเลยครับ อย่างนี้นะครับถ้าผู้ให้เช่าเจ้าของบ้านเข้าไปล็อกกุญแจบ้านปิดกั้นการครอบครองปิดกั้นการเข้าไปในบ้านของตัวผู้เช่าเนี่ย ผู้ให้เช่าเจ้าของบ้านมีความผิดทางอาญาและทางแพ่งนะ ครับต้องเข้าใจนะดูก่อนว่ามีสัญญาเช่าหรือไม่มีสัญญาเช่านะครับ ถ้าให้ดีนะ ถ้าทางความเห็นผมเนี่ยถ้าไม่มีสัญญาเช่านะครับตามหลักที่ทำกันถ้าไม่มีสัญญาเช่า ตัวผู้ให้เช่าหรือเจ้าของบ้านต้องมีหนังสือบอกเลิกสัญญา เช่าบ้านหลังนั้น เช่าอาคารพาณิชย์หลังนั้นส่งไปยังผู้เช่าก่อนล่วงหน้าให้กำหนดระยะเวลาอาจจะ1งวดอาจจะถ้าเช่าเป็น1เดือนก็ให้เลยกำหนดเวลา1เดือนถ้าไม่ออกก็ถือว่าอยู่โดยละเมิดแล้วค่อยไปฟ้องเรียก ค่าเสียหายค่าเช่า ที่อยู่โดยละเมิดในภายหลังเอานะครับถ้าให้ดีทำสัญญาระบุเอาไว้จะดีกว่านะครับเจ้าของบ้าน ฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ